โอเค สวัสดีครับ นายจิมรีวิวรับทำสี จิมมี่ทำสี J Custom Painting ครับ อ่า สามารถติดตามผลงานได้ที่ YouTube Facebook นะครับ อ่า ถ้าเฟซส่วนตัวก็จิมมี่ทำสีนะครับ ถ้าแฟนเพจ แฟนเพจก็นายจิมรีวิวรับทำสี โอเค ตอนนี้ก็มา อ่า แสดงให้เห็นว่า process การทำงานโมเดลนะครับของของผมในสไตล์ในจิมเนี่ยนะครับเป็นยังไง อ่า ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยมันก็คืออชิ้นส่วนของ ซาคุ ทู Mega Size นะครับซาคุ ทู Mega Size อ่าเป็นโมจีนนะครับ เป็นดาบันนะ มันก็จะ มันก็จะผมว่าสวยนะ detail อ่ะ อืม แต่มันก็จะต่อยากหน่อย ต่อยากในที่นี้คือมัน snap fit อ่ะ มันจะ มันจะไม่ มันจะต้องต้องใช้แรง ต้องต้องใช้ skill เทคนิคอะไรแบบเนี้ย ในการแบบประกบชิ้นส่วนสองส่วนสามส่วนอะไรเงี้ยเข้าหากัน ซึ่งมันจะยัดยากนึกออกไหมอ่านะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ เวลาเราต่อขึ้นตัวนะนะครับ เทคนิคก็คือเนี่ย เดือยมันนะครับ ให้เราตัดเป็นเหมือนปากฉลามแบบนี้นะครับ มันจะยัดยากขึ้น เอ้ย ยัดง่ายขึ้นมาก ๆนะครับ โอเคก็ประมาณนั้นแหละนะครับ แล้วบางคนก็อาจจะใช้พวก baby oil อะไรแบบนี้มันจะหาง่ายนะครับ baby oil ไอ้น้ำโลชั่นทาเด็กอะทาเด็กขาวๆอะนะครับ หรือไม่ก็พวกจระบีขาวอะไรแบบนี้นะครับ มาช่วยในการแบบหล่อลื่นตรงเดือยมันป้ายนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยครับอ่ะโอเค สาระสำคัญวันนี้ก็คือว่าเรามาพูดกันถึง surface นะครับ หรือพื้นผิวชิ้นงานนั่นเองนะ เนี่ย เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นข้างในเห็นไหมฮะ อันนี้คือพลาสติกดิบ ดูดูที่ชิ้นที่ผมถือนะครับเนี่ย พลาสติกดิบมันก็จะมีเนี่ย เห็นไหม ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยนะ มันไม่เรียบเลยนะ มันไม่เรียบแล้วก็ผิวมันจะมันๆวาวๆ สไตล์พลาสติกเลย ใช่ไหมฮะ เนี่ยดูสินะครับ อันนี้คือข้างในนะ ข้างในเนี่ยมันไม่ใช่สาระสำคัญ เราเราไม่พ่นสีไม่ทำให้มันสวยแล้วเพราะชิ้นนี้มันประกบเข้าไปแล้วมันก็ มันมองด้วยตาไม่เห็นนะ อ่า ข้างในก็เลย เราละมันไปก็ได้นะครับ ทีนี้สาระสำคัญอยู่ข้างนอก อ่า ไอ้ตรงกลางเนี่ยนะ เดี๋ยวก็ต้องใช้ กระดาษทรายฟองน้ำเนี่ยหลวงๆปั่นๆเข้าไปนะ มันจะยังมีความเงาของ พลาสติกดิบอยู่เห็นไหมฮะ นี่ และไอ้ข้างๆเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะมีรอยเส้น กระดาษทรายเนี่ย อ่า มันก็คือ เราจะต้องขัดกระดาษทรายเพื่อเปิด ผิวชิ้นงาน เพื่ออะไรครับ เส้นกระดาษทรายพวกเนี้ย เพื่อให้ สีรองพื้นเนี่ยนะ อ่า สีรองพื้นเนี่ยนะ มันจะ กบ เขาเรียกว่าอะไร ไปยึดเกาะ อ่า ไปยึดเกาะพื้นผิวได้ดี ผมใช้ light gray นะ นะครับ ในการ อ่ารองพื้นชิ้นงานเพื่อ ขัดเช็คงาน แล้วก็มัน มันกบรอยได้ดีมากๆนะครับ เบอร์นี้ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ขัดมาก็จะเห็นเลย เนี่ย นะครับ เห็นไหม เห็นเส้นตรงนี้ไหม เนี่ยแหละนะครับ คือผิวมันไม่เรียบ นะครับ ผิวมันไม่เรียบ นี่ขัดลงไปได้อีกนะ แต่ผมว่าผมเสียดายเนื้อนะครับ ก็เลย ยังไม่ขัดดีกว่า เอาไว้ขัดตอนรองพื้นดีกว่านะครับ โอเค ทีนี้เรา สร้างเส้น แบบนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วแต่เบอร์ใครถนัด ผมถนัดสร้าง แปดร้อย อ่ะ ถ้าเป็นงานโมแท้นะ ผมเริ่มเบอร์พันเลย นะครับ เริ่มเบอร์พันเลย เพราะว่าโมแท้มันจะล่อง ล่องมันจะน้อยกว่านี้ อ่า ความเรียบมันจะมากกว่า ความเรียบมันจะแบบเกือบ perfect ใช่ไหมฮะ โมแท้ แต่อันนี้มันเป็นโมจีนนะครับ เนี่ย มันก็เลย เยอะหน่อยนะครับ อ่า ทีนี้เสร็จปุ๊บพ่นรองพื้นอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ขัดเช็ครอบแรก ขัดเช็ครอบแรกคุณจะเห็น เนื้อ แบบนี้ครับ อ่า นี่คือขัดเช็ครอบแรกนะ คำว่าขัดเช็ครอบแรกคือ อ่า เนื้อสี รองพื้นกบรอยเนี่ยนะ มันจะเข้าไป อุด เห็นไหมฮะ ไอ้ผิวที่มันไม่เรียบ ที่มันเป็น สีสีเนี่ย ที่มันเป็นสีสีสีรองพื้นอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือ ผิวมันไม่เท่ากับ สีที่ เรา มันถูกขัดออกไปเห็นปะ ไอ้ตรงเนี้ย มันจะสูงกว่า ส่วนรอบๆมันเนี่ยที่มันเป็นวงวงรองพื้นเนี่ยนะ มันจะต่ำกว่า แล้วไอ้สีรองพื้นเนี่ยนะ มันจะเข้าไปทำหน้าที่กลบ รอยเพื่อ เอ่อปรับ ผิวให้มันสูงเท่ากัน และหน้าหน้าเท่ากัน อ่า พอเข้าใจใช่ไหมฮะ เนี่ยครับ เห็นไหม ไม่เรียบนะ เออมองด้วยตาเนี่ยอาจจะเรียบนะ แต่พอมาขัดเช็คดูสินะครับ พลาสติกนี่สูงๆต่ำๆนะครับ ตามสไตล์แบบ แม่พิมพ์โมจีนที่เขาก็ไม่ได้ควบคุมคุณภาพอะไร แค่ เอ่อ ตามราคาพูดง่ายๆ เออ นะครับ เนี่ย อันนี้คือรอบหนึ่งนะ ปรับผิว นะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อ พอได้อย่างนี้แล้วทำไงต่อ อันเนี้ย ก็ พ่นรองพื้น อีกเที่ยวหนึ่ง เที่ยวที่สอง เที่ยวที่สองนี่ก็ เอ่อ พ่นผสม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผสมตัวทำละลาย ทินเนอร์ อะไรแบบเนี้ย ที่คุณถนัดอ่ะนะครับ ลงไปนิด อ่า ลงไปมากหน่อย เพื่อ เพื่อให้ เอ่อ ตัว ตัวรองพื้นเนี่ยนะ มันเจือจางลงเยอะๆหน่อย เราไม่ต้องการเนื้อมากแล้ว รอบที่สองเนี่ย ถ้ามีเนื้อมากอีก เราก็ต้องมาขัดเนื้อออก นะครับ ขัดเนื้อออกอีก ทีนี้ รอบสองเนี่ย เราต้องการแค่ลูบเนื้อผิวให้มัน เอ่อ เรียบมัน อ่า เรียบมันเป็นไง เรียบมันเป็นแบบนี้ นี่ เห็นไหมฮะ มันเรียบแล้วก็ ขึ้นมันเห็นไหม เหมือนประมาณว่า เอ่อ สแตนเลสขัดมันอะ ประมาณนั้น มันจะ มันจะมีรอยเส้นเห็นไหมครับ อ่า มันจะมีรอยเส้นแต่มันจะมีความมัน ไม่ต้องถึงกับวาวหรอก อ่า เพราะว่าเราไม่ได้พ่นโครม อ่า นะครับ ไม่ต้องถึงกับวาว แต่ถ้าปรับผิวได้แบบเนี้ย อ่า สีที่มาทับหน้าเนี่ย มันจะ มันจะเป็นยังไงรู้ไหม มันก็จะมีความ glossy อ่า มันก็จะมีความแบบตึงผิว อ่า ถ้าเป็นสีตระกูลเงา มันก็จะเงาอ่ะ มันก็จะเงาตึงสวยนะครับ นี่ต้องปรับผิวให้ได้แบบนี้ อ่า เห็นไหม ไม่รู้ใกล้ไปหรือเปล่า อ่า ประมาณนี้นะ แปดนาทีละ ยาวๆเลยกัน ไม่เกินสิบห้านาทีนะครับ เออ เนี่ย นะฮะ นี่ข้างบนนี้ เดี๋ยวต้องพ่น เฉพาะจุดนิดนึง อ่า ซ่อมมันนิดนึงนะครับ นี่ แล้วก็ขัด ออกไป โอเค นี่ ชิ้นนี้ นี่เห็นไหมพอได้ละ เออ ไอชิ้นเนี้ย ไอตัวเนี้ย จะถูกเปลี่ยนสีเป็นสีทองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอผมได้กระบวนการนี้แล้วใช่ป่ะ ผมก็จะมา อ่า ฉีดตัวนี้ นี่ Surfacer พันห้า Black ของ มิสเตอร์ Hobby อ่ะ โคตรดีบอกเลยนะครับ แพงด้วย แพง แพงเวอร์ เออ ขวดแค่นี้ ขวดแค่ไหน เอาขวดไปไว้ไหนแล้ว นี่ ขวดแค่นี้ สองร้อยแปดสิบ หรือ สามร้อยยี่สิบ เนี่ยผมจำไม่ได้นะ นิดเดียวเองเนี่ย ดูดิ ครับ อ่า ก็ เออ แล้วก็ที่อยากแชร์อีกอย่างหนึ่งคือ อ่า ไอโมเดล หนึ่งต่อสี่แปด หรือ เอ่อ โมเดลยุคเก่าๆหน่อยนะครับ หลังจากปีแบบ สองพัน อะไรแบบเนี้ย สองพัน ปีนี้ สองพันยี่ เออ สองพันยี่ สองพันสิบ อะไรประมาณนี้มั้ง ย้อนกลับไปแบบ ถ้าสมมุติว่าไปได้โมเก่ามา ล็อตเก่าอะไรแบบเนี้ย มันจะมีรอยผ่ากลางเยอะ ใช่ไหมครับ พวกเบอร์ พวกโม เอช จี อะไรแบบเนี้ย มันจะมีรอยผ่ากลางเยอะ แล้วก็เป็นธรรมชาติของ เอ่อ เมกะไซส์อะนะ หนึ่งต่อสี่แปดอะ มันจะมีรอยผ่ากลาง เกือบทุกชิ้น เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็น เอ บี ประกบ นึกออกไหมครับ อ่า A กับ B มาประกบกันนี่เป็นชิ้นใหญ่โตๆอย่างนี้เลย ไม่ต้องแบบหั่น detail นู่นนี่นั่น มันไม่มีโครงในไง นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นมันเลยเกิดปัญหาเนี่ยชิ้นส่วนผ่ากลาง ไอ้ที่เห็นรอยเนี่ยนะคือต้องเชื่อมพลาสติก อ่า ต้องเชื่อม เชื่อม เพื่อให้ได้ เพื่อให้ลบรอยผ่ากลาง อ่า แล้วถามหนึ่ง เอาอะไรมาเชื่อม นี่ไง ทามิยาซีเมนต์ ฝาขาว ฝาขาวเนี่ยมันแห้งช้า แต่มันมีเนื้อเรซินมาเติม นะครับ มาเติม ไอ้ร่องเนี่ย มาเติมนะครับ อ่า เราก็ต้องดูตามสถานการณ์ มันจะมีฝาขาว ฝาส้ม ฝาเขียว นะครับ ไอ้ฝาเขียวเนี่ยมันก็จะเป็นกาว กาวจิ้มไหลอ่ะ จะสะดวกมากสำหรับแบบ เอ่อ คนที่ชอบเร็วๆอ่ะงานเร็วๆ ฟึดฟึดฟึดอะไรเงี้ยจิ้มไหล แต่มันไม่มีเนื้อนะ เนื้อมันจะบางมากนะครับ เนื้อกาวอ่ะ อ่า ก็ อันนั้นจะเหมาะกับแบบ ไม่ได้อุด ไปด้วยอะไรเงี้ยไม่ได้เชื่อมแบบ ต้องสนิทเปียะแบบเนี้ยนะครับ อ่าอันเนี้ยพอมันเชื่อมมาแล้วเพื่อนๆจะเห็นเห็นไหมครับมันจะปิ้นขึ้นมา ขั้นตอนต่อไปทำไงต่อก็เอากระดาษทรายดิขัดปรับผิวเหมือนเดิมใช้ เทคนิคเดิมนะครับก็คือเนี่ย เอา sand base เนี่ย มาลองกระดาษทรายก่อนนะครับแล้วก็ขัด จะเป็น ฟองน้ำแบบนี้ก็ได้ นี่ นะครับ ก็ละสิบบาทยี่สิบบาทนะครับมาขัด ขัดลบมันออกไปใครถนัดขัดน้ำก็ขัดน้ำใครถนัดกัดแห้งก็แห้ง แล้วก็นี่ทุกทุกชิ้นเลยเนี่ยเห็นไหมที่เป็นแบบชิ้นใหญ่ๆอ่ะโตๆอ่ะเป็นหมดเลยนะครับขา ขานี่ก็เหมือนกันนี่ เห็นไหมมีรอยผ่ากลางหมดนี่ นะครับก็ต้องเชื่อมแบบนี้เห็นไหม ขัดเสร็จแล้วเชื่อมเสร็จแล้วขัดเสร็จแล้วเป็นแบบนี้ อ่าที่เพื่อนเห็น เส้นตรงกลางเนี่ยคือเส้นรอยผ่านั่นแหละแต่เนื้อกาวเนี่ยมันใส ใช่ไหมฮะ เนี่ยเนื้อกาวมันใสเพราะฉะนั้นเราจะมองเห็น เส้นที่ผ่าเนี่ยเห็นไหมแต่เอามือไปลูบแล้วนะเรียบแล้วอ่าถ้าเอามือไปลูบนี่เรียบแล้ว เพราะเราขัดมันลงไปแล้ว เออ อย่างเงี้ยเห็นไหม ส่วนในที่มันเป็นแบบหลุมอย่างเงี้ยเราสามารถถมได้เลยนะเอากาวมาถมถมถม ครับ หรือใครไม่ถนัดกาวถมก็ ขัดกาวไปก่อนชั้นแรกแบบนี้ฮะขัดกาวชั้นแรกรองพื้น อ่าเช็ครอบแรกเสร็จปุ๊บ ก็เอา ทามิยาพุตตี้อ่ะหรือสีโป๊อ่ะ เออสีโป๊โมเดลอ่ะ จิ้มลงไปเนี่ยจึ๊ก ถ้ามันยังเป็นร่องเป็นรูอะไรแบบเนี้ย นะครับ โอเค มันไม่ได้ง่าย แล้วก็ ยากสำหรับใครหลายๆคนที่ ไม่ชอบงานไอ้งานศิลปะอะไรพวกนี้นะมันถือว่ามันเป็นงานศิลปะเลย เป็นเป็น serious hobby อะนะครับใครไม่ชำนาญหรือ เอ่อชอบแต่ไม่มีเวลาทำอะไรแบบเนี้ย ก็โยนมาให้ ช่างชำนาญการก็ได้นะครับเขาก็จะมี กระบวนการของเขานะครับแต่ของผมอะผมอะ จะไม่ค่อยเน้นรับงานโมเดลหรอกเอาจริงๆอะผมก็เกิดมาจากโมเดลเนี่ย <laughs> ก็เริ่มเล่นเริ่มทำเริ่มทำสีเริ่มมันนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยก็จริงจังกับโมเดล นะครับแล้วก็ รับงาน แต่โมเดลอะไม่ค่อยรับ ถ้าไม่ วี ไอ พี หรือไม่คุยถูกคออะไรจริงๆอะนะ ก็ไม่รับหรอก <laughs> มันกินพลังชีวิตมากนะครับ ตัวเนี้ยผมทำเนี่ย โอ้ย เอาจริงๆเนี่ยนะ มันมีงานอื่นด้วยไง มันก็ต้องไปทำงานอื่นด้วย ทำงานนี้ด้วยอะไรแบบเนี้ย โอ้ยใช้เวลานานนะครับ ใช้เวลานาน โอเค เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ กำลังดูดูงานซุ่มๆส่องงานผมอยู่ก็ ทักมาถามก่อนได้นะครับ มีคิวไหมคิวเมื่อไหร่ทำชิ้นงานอะไร อย่างเช่น ส่วนใหญ่ลูกค้าผมก็จะเป็นปืนบีบีกันนะครับ เออ ส่วนโมเดลก็ ถ้าคุยถูกคอรู้เรื่องอะไรแบบนี้ผมถึงทำให้นะครับ <laughs> ถ้าคุยไม่รู้เรื่องผมไม่ทำนะโมเดลอะ เพราะมันมันใช้เวลานะครับ บางตัวเนี่ย หกเดือน สี่เดือนหกเดือนเป็นปีเลยนะครับ ประมาณนั้น เออ ที่สำคัญถ้าไม่มีอารมณ์อ่ะ มันก็ไม่ทำนะโมเดลอ่ะ <laughs> เพราะมันละเอียดไงนะครับ มันละเอียดแบบทุกชิ้นที่แบบเหมือนเงี้ย ถ้าผมรับงาน พี จี ตัวหนึ่งอ่ะ โอ้โห สองพัน ชิ้นอ่ะ สองพัน ชิ้นเล็กๆที่มาประกอบกันเป็นหนึ่งตัวอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยใช้เวลานานมาก แล้วก็แบบ นิดหน่อยก็ ถ้าไม่ดีก็แก้อะไรแบบเนี้ย เออ นิสัยผม ก็เลย งานโมเดลจะช้ามากหน่อยนะ ใช้คำว่ามากเลยแหละ เออ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาเพื่อ เพื่อนๆคิดถึง หรือว่าผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะ <laughs> ว่ามีเพื่อนๆ เอ่อ ยังคอยเฝ้าดูผมอยู่อะไรแบบนี้นะครับ เอ่อ ถ้าชอบก็ ฝากบอกต่อแล้วกันนะครับ คลิปผมไม่ต้องแชร์ก็ได้ <laughs> ก็ถ้าใครแบบเล่นโมเดลหรือต้องอยาก อะไรอะ ขอเกร็ดความรู้อะไรอย่างเงี้ย คอมเมนต์ขอมาได้เลยนะครับ ใน Facebook ก็ได้ ใน YouTube อะไรแบบเนี้ย ได้หมด ช่องทางที่สามารถติดต่อผมอะ ทักมาถามได้นะครับ เรื่องเทคโนเทคนิค ผมไม่ห่วงนะ ไม่ห่วงนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ผมทำงานไม่ทัน เออ ทำเองได้ก็ทำ ดี ไอ วาย อ่ะ <laughs> ผมไม่ห่วงเลยนะครับ แต่งานพวกนี้มันก็ต้องอาศัยประสบการณ์อะนะ ความเนียบความอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ ต้องอาศัยประสบการณ์การทำบ่อยๆ ทำให้ชินอะไรแบบเนี้ย ก็เหมือนกับงานอื่นๆนั่นแหละนะครับ อืม โอเค บาย